สนามแข่งขันคือเอสตาดิโอเอเลียฟิกูรัวแบรนเดอร์เมืองปวยโตวันปาราอิโซประเทศชิลีโดยโมร็อกโกและฝรั่งเศสเดินทางมาด้วยเส้นทางที่ต่างกันแต่มีจุดหมายเดียวคือชิงตำแหน่งแชมป์ U20 โลก โมร็อกโกผ่านรอบแบ่งกลุ่มและรอบ 16 ทีมได้อย่างน่าประทับใจก่อนเอาชนะสหรัฐอเมริกา 3-1 ในรอบก่อนรองส่วนฝรั่งเศสแม้จะไม่โดดเด่นตั้งแต่ต้น กลับแสดงพัฒนาการอย่างชัดเจนในรอบน็อกเอาท์ ฟีฟ่าบวก คอนเฟเดเรชั่น อัฟริเคนเดอฟุตบอลบวก1ฟีฟ่าบวกบวก1เสียงนกหวีดดังขึ้นในค่ำคืนที่แสงไฟส่องสนาม และแม้เปิดเกมมาในจังหวะที่ทั้งสองทีมต่างแสดงออกถึงความเคารพคู่แข่ง แต่การดำเนินเกมเริ่มมีความรุนแรงขึ้นอย่างช้าๆ โมร็อกโกเลือกที่จะเล่นด้วยจังหวะรับแล้วโต้กลับอย่างมีระบบ ขณะที่ฝรั่งเศสพยายามจะใช้การครองบอลเป็นจุดตั้งต้นเพื่อกดดันคู่แข่ง ในนาทีที่ 32 ขององค์การแข่งขันโมร็อกโกได้จุดโทษหลังจากผู้เล่นฝรั่งเศสจับเสื้อไว้อย่างชัดเจน และจากจังหวะนี้เองยัสซีซาบิรีรับหน้าที่สังหารแต่น่าเหลือเชื่อว่าเป็นประตู ยิ่งแตะเสาแล้วเด้งโดนผู้รักษาประตูของฝรั่งเศสเข้าประตูตัวเอง ซึ่งนับเป็นประตูด้วยการยิงของโมร็อกโกโดยทางอ้อม และได้ประตูขึ้นนำ ฟีฟ่าบวก1หลังจากขึ้นนำโมร็อกโกพยายามบริหารจังหวะและมีบางจังหวะที่สร้างโอกาสได้ผ่านโอทเมนมาฮัมมาที่พลิกหนีแนวรับฝรั่งเศสขึ้นมาทำงานบุก ฝรั่งเศสเองไม่ปล่อยให้โมร็อกโกได้ใจ และเริ่มเคลื่อนเกมมากขึ้นมีโอกาสขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่สามารถแปลเป็นสกอร์ได้ ครึ่งเวลาหลังฝรั่งเศสปรับเปลี่ยนแนวทางและเพิ่มความเร่งด่วนในการกดดัน แนวรับโมร็อกโกถูกทดสอบมากขึ้นและในนาทีที่ 59 ฝรั่งเศสก็ทำได้สำเร็จเมื่อลูคัสมิชาวกลายเป็นผู้ยิงให้ทีมตามตีเสมอ 1-1 เอาลุกอินเดียบวก1จากนั้นเกมเข้าสู่ช่วงที่ทั้งสองทีมต่างกล้าเสียและกล้าเสี่ยง แนวรุกของโมร็อกโกยังคงไม่ยอมถูกกดดันอย่างเดียว และฝรั่งเศสเองก็ทิ้งโอกาสบางครั้งไว้ให้คาใจพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษสถานการณ์ยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อฝรั่งเศสเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนซึ่งส่งผลต่อสมดุลของเกมอย่างชัดเจน เอาลุกอินเดียบวก1ในท้ายที่สุดแม้เวลาปกติและต่อเวลาพิเศษจะผ่านครบ แต่ทั้งสองทีมยังเท่ากัน 1-1 ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดการตัดสินใจการเตรียมใจและความมั่นใจของผู้เล่นแต่ละคน ในช่วงจุดโทษฝรั่งเศสพลาดจังหวะสำคัญ และโมร็อกโกสามารถรักษาความเยือกเย็นไว้ได้ดี สุดท้ายโมร็อกโกเอาชนะฝรั่งเศสด้วยสกอร์ 5-4 ในการดวลจุดโทษและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ชัยชนะของโมร็อกโกในแมตช์นี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทั้งในระดับทีมชาติและในระดับเยาวชนของวงการฟุตบอล โมร็อกโกที่อาจไม่ได้เป็นตัวเต็งล่วงหน้า กลับแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาด ความมีวินัยและศักยภาพที่มากกว่าที่คาดเมื่อเทียบกับฝรั่งเศสซึ่งมีชื่อเสียงและทรัพยากรที่มากกว่า ผู้เล่นอย่างยาซีซาบิรีและโอทเมนมาฮัมมากลายเป็นตัวชูโรงของทีมในขณะที่ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับข้อจำกัด เช่นการขาดผู้เล่นหลักบางคน World Soccer Talk นอกจากนี้การเข้าถึงรอบชิงของโมร็อกโกส่งผลในเชิงสัญลักษณ์ แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลเยาวชนในแอฟริกาเหนือมีศักยภาพสูง และสามารถท้าทายคู่แข่งจากยุโรปได้อย่างไม่เกรงกลัว สำหรับฝรั่งเศสถึงแม้จะผิดหวังที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิง แต่เส้นทางของพวกเขาก็มีข้อดีในการสะท้อนว่า การเดินทางของทีมเยาวชนไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเสียง แต่คือการพัฒนาการปรับตัวและการทดลอง จากมุมการแข่งขันจริงจังหวะที่โมร็อกโกได้ประตูนำจากจุดโทษถูกตรวจโดย VAR และใช้ความเด็ดขาดในจังหวะวิ่งเข้าทำ ส่วนฝรั่งเศสตั้งเกมคืนได้แต่เมื่อเสียผู้เล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ และต้องแบกรับความกดดันเพิ่มเติมด้วยการดวลจุดโทษที่มีการเตรียมใจไม่เท่า โมร็อกโกจึงสามารถคว้าชัยได้ หลังจบเกมโมร็อกโกไม่เพียงแค่ได้เข้าชิง แต่ยังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ โดยเป็นครั้งแรกที่พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงU20 โลก Flash Score +1 ในแง่ของบทเรียนฝรั่งเศสคงต้องกลับมาทบทวนเรื่องการรับมือสถานการณ์วิกฤต เช่นการถูกกดดันในช่วงท้ายเกม การบริหารผู้เล่นครบทีมและการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการดวลจุดโทษ ส่วนโมร็อกโกจะได้แรงฮึดและความเชื่อใจว่าเราอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งสามารถต่อยอดไปยังทีมชุดใหญ่ในอนาคต ไม่น้อยกว่าความสำคัญทางกีฬาคือภาพลักษณ์และแรงบันดาลใจที่ทีมชุดนี้มอบให้กับเยาวชนในโมร็อกโกและทั่วแอฟริกาเหนือ ว่าโอกาสมีอยู่และการทำงานหนัก ความสามัคคี ความเชื่อมั่นสามารถพาองค์กรมุ่งหน้าสู่เวทีโลก ได้สรุปคือ แมตช์ระหว่างโมร็อกโกกับฝรั่งเศส เป็นมากกว่าการแข่งขัน เราได้เห็นอนาคตของนักเตะดาวรุ่ง ได้เห็นจิตวิญญาณทีมชาติ ได้เห็นบททดสอบของเยาวชน และสิ่งที่สำคัญคือตอนจบที่สวยงามสำหรับโมร็อกโก การยืนยันว่าเขาอยู่ในเส้นทางที่ใหญ่กว่าเดิม